สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับมด Cinnamongal อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมดจะมี Product ใหม่มาพูดคุยให้ฟังกันนะ ก็คือทางแบรนด์ Qinme นะคะ ได้ส่ง BB ครีมแต่ว่าคราวนี้แปลกกว่าที่เราเคยเห็นกัน เพราะปกติ BB ครีมเนี่ยจะใช้กับหน้าใช่ไหมคะ แต่คราวนี้นี่เลย เป็น BB ครีมที่ใช้กับ Body ค่ะ ก็ชื่อเต็มๆก็คือจะเป็น BB Body White Make Up นะคะ ก็ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น Make Up ประเภทหนึ่งที่จะมาเสริมแต่งให้เราดูดีขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณ Qinme มากๆเลยที่ส่งมาให้ลองนะ ก็นี่เลย ขวดเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบอกลักษณะทั่วๆไปก่อน ทำไมถึงมี 2 เพราะว่า เขามี 2 โทน ก็จะเป็น Natural Tone Natural Tone เนี่ย ตรงตาเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีเงินนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็น Pink Tone เนี่ย ตรงตาเนี่ยจะเป็นสีทอง เพราะว่าพิเศษตรงที่มี Gold Glitter ด้วย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า เขาพิเศษแบบไหนนะ 2 ขวดนี้นะคะ ขนาด 80 ml ทั้งคู่เลยBB เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเล่าก่อน BB เนี่ยคือการที่เป็นการรวมกันของ BB Base Foundation แล้วก็ จะมีสารอื่นๆที่เขาจะเอามาผสมกันไว้นะคะ แต่ว่า ของ Qinme ที่เป็น BB Body White Makeup เนี่ย เขาจะมี BB มี Base มี Foundation แล้วก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติที่เขาเรียกว่า OPC อะค่ะ ก็คือเป็นสารสกัดพิเศษที่เอามาผสมแล้วก็เพื่อการดูแลและปกป้องผิว ความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราต้องลอง แต่ที่เห็นหลักๆเลยก็คือว่าเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น SPF 40 นะคะ กันได้ทั้งแสง UVA แล้วก็ UVB เลย SPF 40 PA บวก3บวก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 นะ ก็สามารถ กันรังสี UV ได้ ทำให้ผิวเราเนี่ย ไม่ลอก ไม่แดง ไม่เกิดฝ้ากระใดๆอะค่ะ ถ้าเราใช้ตัวนี้ในการทาผิวเรานะคะ แล้วที่สำคัญเลยที่มดอ่านก็คือว่ากันน้ำแล้วมดแบบ ดำน้ำด้วยใช่ไหมก็ยังคิดว่าถ้าตัวนี้เอาไปดำน้ำด้วยก็คงโอเคนะ ผิวเราอาจจะสวยด้วยแต่จริงๆแล้วชุดเวทสูทมันก็ปิดผิวหมดนะคะ ก็ว่าจะมาลงตรงคอนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่า ว่าเขาแตกต่างกันยังไงนะคะ นะมดเริ่มจากตัวที่เป็น natural tone นะคะ ก็นี่เลย ปืด ก็จะเป็นสีเบจนะคะ สีเบจอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็น pink tone กันด้วย ก็จะสีต่างกันนะ ก็ฝั่งนี้จะเป็น natural tone นะคะ จะเป็นสีเบจออกเหลืองอ่อนๆหน่อย ส่วนด้านนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น pink tone นะคะ สีจะออกชมพูเลย มดจะปาดให้ดู นี่ อันนี้จะเป็น natural นะคะ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็น pink tone นะ ความต่างชัดเจน สี pink tone เนี่ยค่ะ ถ้าเห็นกันเนี่ย มันจะมี วาววาวนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาผสม gold glitter นะคะ เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสอมชมพูให้มันดูมีออร่ามากขึ้นนะ ส่วน natural tone เนี่ย ก็คือจะดูเป็นธรรมชาติ ไม่มีใดๆผสมให้วิงวิงนะคะ เดี๋ยวมดจะลองทาให้ดูกัน ค่ะสำหรับวิธีใช้นะคะ ก็บอกว่าหลังจากเราทำความสะอาดร่างกายเสร็จแล้ว หลังจากทา moisture lotion ใดๆของเราที่ผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงทาตัวนี้ก็แสดงว่าอันนี้ถือเป็น option เสริมเป็น makeup นะคะ ยังไงเราต้องทาครีมบำรุงผิวของตัวเองก่อนนะ ใครผิวแห้ง ใครผิวมัน ใครผิวผสมใดๆก็ทาให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมดจะลอง natural tone นะคะ ที่แขนข้างนี้ ก็บีบออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ ทาลงไปที่ผิวเลยค่ะ อันนี้เห็นอาจจะดูแบบ ทำไมขาวมากใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสี ตัว BB Body เนี่ยนะคะ ถือว่า เหมือนเป็น คือยังไงเราต้องทากันแดดอยู่แล้วอะค่ะ อันนี้ก็จะมีตัวบำรุง แล้วก็มีกันแดด แล้วก็มีการปกป้องปกปิดเหมือนเป็นแบบ foundation หรือ concealer ที่ปกปิดผิวเราค่ะ ให้ผิวเราที่ดูมีปัญหาเนี่ย ดูเนียนละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ นี่ ก็คือ จะดูแบบ ขาว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ มันไม่ขาวลอยนะคะ คือขาวขึ้น แล้วก็ เคลือบผิวทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นสี natural นะ ก็จะ เนียน ว่า กลิ่นจะกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นแป้งเด็กอะค่ะ หอมๆเบาๆ ไม่แรงนะ แล้วก็พอทาเสร็จแล้วนะคะ เอามือแตะลงไปเนี่ย คือไม่เหนียวเลย คือเคลือบไว้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง Pink Tone นะคะ ที่มี Gold Glitter นะคะ อ่ะ แขนจะเป็นสีนี้นะ เดี๋ยวเราลงปืดลงไป ก็ปั๊มออกมาง่ายๆแบบนี้นะคะ ลง โอเค แล้วก็วนทาเข้าไปค่ะ ไหมมันจะ เห็นปะมันจะขาวขึ้นมา แต่เดี๋ยวพอเราลูบเสร็จนะคะ เขาก็จะกลืนแล้วก็เคลือบผิวไป เดี๋ยวเอาทาให้เสร็จก่อน มดว่าเหมาะกับวันที่เราแบบ คือชีวิตประจำวันก็ใช้ได้ เพราะว่าเขาก็มี SPF ถึง 40 นะ มันก็ป้องกันแสงแดดได้ค่ะ แต่ว่าเราถ้าวันที่เราต้องการแบบใส่แขนสั้นโชว์ผิว หรือที่ขาเนี่ยค่ะวันที่ใส่กระโปรงสั้นหรือว่าขาสั้นเนี่ย มดว่าโอเคเลย เพราะว่าจะทำให้ขาดูเนียนเท่ากันหมดเลย แล้วก็เขาปกปิดด้วยไงพวกรอยแผลรอยอะไรของเราต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่เห็นก็เป็นการดีที่เราไม่ต้องใส่ถุงน่องบางคน เพราะบางคนไม่ชอบใส่ถุงน่องตัวมดอะไม่ใส่ถุงน่องเลย เพราะรู้สึกว่า มันไม่โอเคอะแต่พออันนี้นะคะ พอได้มาเอามาลองก็ดี เพราะว่าเราชอบใส่กระโปรงสั้นกางเกงขาสั้นอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เห็นไหม เมื่อกี้ขาวมาก แต่ว่าพอทาลูบไปแล้วเขาจะซึมเข้าไปในผิวนะคะ แล้วก็ไม่ขาว คือเขาเคลือบไว้ทั้งหมด แล้วก็ ผิวก็จะดูเนียนขึ้น อันนี้ก็กลิ่นคล้ายกันเลย กลิ่นหอมเหมือนแป้งเด็กอ่อนๆ แต่ ถ้าสังเกตดู ถ้าดูจากในกล้องมันก็จะดูเหมือนมีประกายมากกว่าปะอ่ะ เราต้องทำอย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นชัดเจนเลยว่าสีเขาต่างกัน ข้างนี้เนี่ย มันดูเหลืองขาวเหลือง เพราะว่ามันเป็นสี natural ก็คือตัวครีมมันขาวเหลืองอยู่แล้ว ส่วนข้างนี้เนี่ยค่ะ มันจะดูออกชมพูนิดนึง แล้วก็ดูมีประกาย ข้างเนี้ยไม่มีประกาย มันด้านๆ แต่ข้างเนี้ย ดูมีประกายแบบ เห็นเลยอะเนี่ย ก็คืออันนี้ก็ออกโทนชมพูมีประกาย อันนี้ก็โทนธรรมชาตินะ ถามว่าชอบอันไหนมดว่าเพื่อนๆต้องถามแน่ๆเลย มดชอบ natural tone เพราะว่ามัน คือเป็นคนผิวเหลือง พอทาสีเนี่ยมันกลืนกับผิวมากเลย แต่ว่ามัน cover มันปกป้องผิวเราแล้วมันก็ปิดรอยต่างๆ เล็กๆของมดได้ค่ะ ส่วน สี pink tone เนี่ย ชอบเอามาทาขา เพราะว่าขาเนี่ยไม่เหลืองมาก เป็นคนผิวขาวเนี่ยจะขาวแล้วมันเหมือนแบบ ขาวชมพูนิดนึงอ่ะ พอไปทาขาเนี่ยค่ะ ก็พอดีเลย อันนี้เนี่ยใช้เขาบอกเป็น body ก็หมายความว่าใช้ได้ตั้งแต่ คอลงไปหมดเลย แต่ว่าที่มดใช้นะ มดส่วนใหญ่มดเอามาใช้ขากับแขน ส่วนตัวข้างในก็ไม่ได้ทาแล้ว เพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะ มันก็อาจจะ เปื้อนได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ครีมบำรุง ไม่ได้การทำงานเป็นสกินแคร์ขนาดนั้น มันเขาทำงานเหมือน Make up ชนิดหนึ่ง ฉะนั้นมันก็จะเปื้อน เราก็ทาในส่วนที่เผยออกมาดีกว่านะคะ ก็ อีกอย่างที่สำคัญที่เขาบอกไว้คืออันนี้เขาจะบอกอยู่แล้วว่า ส่วนผสม ที่สำคัญมีอะไรบ้างนะคะก็ เดี๋ยวยังไง ถ่ายให้อ่านดีกว่ามันจะได้ชัดเจนกว่าแล้วก็จะบอก อะไรที่สำคัญของเขาไว้ก็จะมี คือเขาสกัดมาจาก เม็ดองุ่นแล้วก็พืชตระกูลเบอร์รี่ค่ะ แล้วมันจะมีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่ามี ออสโมเพียว มันจะเป็นเหมือนกับคอนเซปต์ใหม่ของเขาที่แบบจะช่วยแบบ เหมือนต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วก็ ช่วยให้ผิวเนี่ย ตาข่ายผิวเนี่ย คือดูแบบ เนียน คือชัดเจนแบบเหมือนกับว่า ทำให้ตาข่ายผิวดูเรียงตัวดีอะค่ะดูเรียงตัวสวยเพราะว่าเมื่อตาข่ายผิวดูเรียงตัวสวยปุ๊บเนี่ยผิวมันก็จะดูเรียบเนียนสวยนะคะก็มันก็จะเป็นเทคโนโลยีของเขาอะนะคะ ก็ ถือว่าโอเคนะมดก็สนุกดีค่ะไม่เคยรู้ไม่เคยลองก็ได้ลองก็สนุกดีต้องขอบคุณ Qinme นะคะขอบคุณ Qinme มากๆที่ส่งมาให้ได้เล่นกันแล้วก็ พอมดได้เล่นแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆที่เป็น แฟนที่ติดตาม cinnamongal.com อยู่เนี่ยก็จะได้เอาไปเล่นด้วยเดี๋ยวยังไงมาดูกันค่ะว่ากิจกรรมที่ว่าจะจัดขึ้นคืออะไรเล่นเกมกันนิดหน่อยแล้วก็ คุณจะได้ Qinme BB White BB Body White Make Up นะคะไปลองเล่นกันที่บ้านเลยนะยังไงวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมจนจบนะคะเดี๋ยวคราวหน้ามดจะมีผลิตภัณฑ์อะไรมาเล่าให้ฟังหรือเอามาเล่นให้ดูกันก็ติดตามแล้วกันนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Girl.